คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 17 ตุลาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้เอสก็จะมาพบปะพูดคุยกับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ ไม่ทราบว่าเมื่อวาน FC ท่านใดพอจะโชคดีกันบ้างไหมคะ ก่อนอื่นเอสก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านที่โชคดีนะคะ และก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ก็จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะ ท่านผู้ชมคะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ จะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเช็คดูนะคะว่าสำนักไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับตัวเอสเองก็ไม่โชคดีนะคะ ก็น่าเสียดายมากๆค่ะ ท่านผู้ชม ความฝันของคุณลุงฝันแม่นนะคะ ซึ่งเอสก็ตีให้คุณลุง 830 นะคะ ตัดให้มี 30 80 แล้วก็ 38 นะคะ เข้า 38 ตรงๆนะคะ ท่านผู้ชม แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ตัวเองเป็นคนตีแท้ๆค่ะ ท่านผู้ชมแต่ว่ากลับไม่โชคดีนะคะ เพราะว่าเอสเห็นว่า 83 ออกงวดที่ผ่านมาแล้วนะคะเอสก็เลยตัดทิ้งไปค่ะ ท่านผู้ชมไม่ซื้อนะคะเอสก็ซื้อแต่ 80 กับ 30 นะคะ ก็เลยถูกกินเรียบค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้ก็จะสู้ๆใหม่นะคะ ท่านผู้ชมก็จะตามความฝันของคุณลุงเหมือนเดิมนะคะ ใครโชคดีก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ท่านผู้ชมแอดจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ ถ้ารู้ว่า FC ของช่องโชคดีก็ดีใจนะคะ ท่านผู้ชม ก็อยากจะให้ FC ทุกท่านโชคดีทุกๆคนนะคะ ท่านผู้ชมถ้าเป็นไปได้นะคะ ของแบบนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ก็ใครมีบุญวาสนาดีพอก็คงจะโชคดีกันไปนะคะ สำหรับแอดเองก็ยังไม่มีบุญวาสนากับเขานะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมบรรยากาศก็ฝนตกนะคะ ตกทั้งคืนทั้งวันเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ตกมา 2-3 วันติดๆแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็พายุเข้านะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านผู้ชมไม่ทราบว่าที่ไหนตกกันบ้างคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ ท่านผู้ชมโอ้ยลำบากมากค่ะ ฝนก็ตกกรีดยางก็ไม่ได้นะคะ ซื้อหวยก็ไม่ถูกนะคะ ท่านผู้ชม ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็ต้องสู้ๆกันไปเนาะท่านผู้ชมเนาะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ ท่านผู้ชมเรื่องตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดได้นะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ ก็จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะท่านผู้ชมแอดก็จะพยายามล่าหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าสำนักไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลขลับนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาแอดก็นำเสนอไป ต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชมหวยออกปุ๊บก็นำเสนอเลยนะคะ ตัวเลขก็เข้าเต็มๆนะคะ2772นะคะเนี่ยนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูกันนะคะว่า เข้าจริงหรือไม่เข้านะคะถ้า FC ท่านใดได้ดูสูตรเลขลับก็คงจะรู้นะคะว่าตัวเลข สูตรนี้เข้าจริงๆนะคะท่านผู้ชม เข้ามา4งวดติดงวดนี้นะคะนำเสนอ4งวด ก็เข้าทั้ง4งวดนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ตัวเลขก็ เข้า2772นะคะเนี่ยนะคะเข้า2772นะคะ เข้าล็อกนี้กับล็อกนี้นะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ก็แม่นมากนะคะเดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ทราบว่าถ้า FC ท่านใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ตามสูตรนี้ก็คงจะโชคดีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ สาวลับแลงวดนี้ไม่เข้านะคะหลุดนะคะ และก็ หลวงพ่อร่มโพ นิมิตฝันก็หลุดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็แนวทางชัยภูมิก็หลุดนะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรพม่านะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ก็แม่นมากนะคะ เนี่ยนะคะ ก็เข้าเลขวิ่งนะคะวิ่งบนให้7ก็เข้าเต็มๆนะคะวิ่งล่างให้3กับ8ก็เข้า2ตัวล่างนะคะท่านผู้ชมเข้าเลขวิ่งทั้ง2ตัวนะคะ3กับ8นะคะแต่ว่าตัวจับคู่ก็หลุดไปนะคะท่านผู้ชมสำหรับ FC ท่านใดที่ชอบวิ่งนะคะก็ วิ่งตามสูตรนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าสูตรนี้ก็ เลขวิ่งยังไม่เคยหลุดนะคะท่านผู้ชมจะเข้าทุกงวดนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่ก็หลุดไปในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะคะเพราะว่า ให้วิ่ง3กับ8ล่างนะคะก็เข้าคู่กันนะคะ3 8เต็มๆนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยนะคะ และก็ตามด้วย สูตรจาก FC โคราชนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ ก็หลุดนะคะเข้าเลขวิ่งนะคะ งวดนี้เข้าเลขวิ่งค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ สูตรบุรีรัมย์ก็หลุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะดูก่อนนะคะ เซียนเล็กก็หลุดนะคะในงวดนี้นะคะ และก็สูตรปทุมธานีนะคะ ท่านผู้ชมสูตรนี้นะคะ สูตรปทุมธานีก็เข้านะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ถ้าใครได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตามสูตรนี้ก็คงจะโชคดีกันนะคะ เพราะว่าวิ่งบนก็เข้า7นะคะ ท่านผู้ชมวิ่งบนเข้า7นะคะ ตัวจับคู่ก็เข้านะคะ นี่นะคะ ตัวจับคู่นะคะ จับให้2772นะคะ ก็เข้า72นะคะ ท่านผู้ชม สูตรนี้ก็แม่นมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่า แอดนำเสนองวดแรกก็เข้านะคะนี่จะเป็นงวดที่2นะคะ งวดที่2ก็เข้าอีกนะคะ2772นะคะ งวดแรกก็เข้า7117นะคะ ท่านผู้ชม สูตรนี้ก็แม่นมากเหมือนกันนะคะ ห้ามพลาดนะคะ รอติดตามไว้ดีๆนะคะ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะคะ งวดนี้ก็จะตามต่อให้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ และก็ สูตรคำนวณพี่อุทัยนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรคำนวณพี่อุทัยนะคะ ท่านผู้ชมก็เข้าวิ่งนะคะ สูตรของพี่อุทัยก็จะเข้าเลขวิ่งนะคะ ท่านผู้ชม ตัวจับคู่ก็หลุดเหมือนเดิมนะคะ ส่วนมากสูตรนี้ก็จะเข้าเลขวิ่งประจำทุกงวดนะคะ วิ่งให้2ให้5ให้7นะคะ บนนะคะวิ่งบนให้2 5 7นะคะ เข้า2กับ7นะคะ ท่านผู้ชม ก็เลขวิ่งยังคงเดินดีตลอดนะคะ ท่านผู้ชมคะห้ามพลาดเหมือนกันนะคะ สูตรนี้นะคะ แต่ว่าตัวจับคู่ก็หลุดไปนะคะ ท่านผู้ชมจับคู่หลุดนะคะ งวดนี้ก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ และก็แนวทางจากอาจารย์เพียรนะคะ แนวทางจากอาจารย์เพียรให้มางวดแรกนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้งวดแรกของอาจารย์นะคะ งวดแรกให้มาเลขหลังมี3มี4มามี5นะคะ ก็เข้าเลข3นะคะ เพราะว่าเข้าเลขล่างนะคะ ล่างออก38นะคะ แล้วก็ตัวจับคู่ก็ เข้านะคะ ท่านผู้ชมให้2772นะคะ ก็เข้าเต็มๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมให้มางวดแรกก็เข้าเลยนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้ซื้อตามเนาะเพราะว่าถ้าซื้อตามทุกเซียนทุกอาจารย์ ก็คงจะไม่ไหวนะคะ ท่านผู้ชม แอดก็จะเลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะ ก็เข้าเต็มๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะตามต่อให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ของคุณลุงฝันแม่นคลิปแรกไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชม ของน้องภูมิก็ไม่เข้า ของพี่ทัศน์ก็ไม่เข้านะคะ และก็สูตรของหลวงพ่อร่มโพก็เข้าเลขหลักนะคะ ท่านผู้ชม จับคู่ก็หลุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ของปู่ศรีสะเกษก็หลุดนะคะ ท่านผู้ชมปู่ก็หลุดนะคะ แล้วก็ของปู่ทองคำนะคะ ท่านผู้ชม ปู่ทองคำก็ให้มาครั้งแรกก็หลุดนะคะ ครั้งที่สองก็หลุดนะคะ แต่ว่าปู่โทรมา บอกแอดทีหลังนะคะ ท่านผู้ชมตอนที่แอดลงคลิปไปเสร็จแล้วนะคะ ปู่ก็โทรมาบอกให้แอดซื้อ8338นะคะ แต่ว่าแอดก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าเลขมันออกแล้วแอดก็เลยไม่ชอบนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยไม่โชคดีนะคะ ปู่ก็โทรมาบอกเข้านะคะ แต่ว่าไม่ได้นำเสนอนะคะ ก็น่าเสียดายมากๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็ไม่คิดว่ามันจะมาอีกนะคะ ก็เลยพลาดไปค่ะ ท่านผู้ชม เลขของปู่ก็ถือว่าเข้าอยู่นะคะ ก็ พลาดไปที่ว่าไม่ได้นำเสนอนะคะ เพราะว่าปู่โทรมาบอกทีหลังนะคะ แล้วก็ของพ่อกรนะคะ พ่อกรก็ให้73ออก72นะคะเฉียดเม็ดเดียวนะคะ ท่านผู้ชม พ่อกรเฉียดเม็ดเดียวนะคะ แต่ก็เข้าเลขวิ่งนะคะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ ของพ่อกรก็เข้าเลขวิ่งนะคะ วิ่งบนให้6กับ7ก็เข้าวิ่ง7นะคะ ท่านผู้ชม ตัวจับคู่ก็หลุดนะคะ จับคู่ก็ให้73ออก72นะคะ ก็น่าเสียดายมากๆนะคะ เดี๋ยวก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชมของพ่อกรนะคะ และก็ของพี่อนุวัฒน์นะคะ ของพี่อนุวัฒน์ก็จะเข้าเลขวิ่งนะคะ อันนี้ของพี่อนุวัฒน์นะคะ เข้าเลขวิ่งนะคะ ท่านผู้ชม เข้าวิ่ง7นะคะ เลขวิ่งก็ยังเดินดีตลอดนะคะ ท่านผู้ชม ของฝันของน้ำพุงวดนี้ก็ไม่เข้านะคะ แล้วก็นี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นของคุณลุงฝันแม่นนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะท่านผู้ชมตอนที่อันนี้จะเป็น คลิปที่2นะคะ ที่แอดนำเสนอของคุณลุงฝันแม่นนะคะ คุณลุงฝันว่ายายช้างคาบปลามาให้3ตัวนะคะ เป็นปลาตายนะคะแอดก็เลยตีให้คุณลุง830นะคะ ที่จริงคุณลุงก็ตีได้3003นะคะ เนี่ยนะคะก็เข้าเต็มๆนะคะ ท่านผู้ชม38นะคะ โอ้ย สุดยอดมากค่ะ ท่านผู้ชม คุณลุงก็ยังคงฝันดีแล้วก็ฝันแม่นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า เราพลาดกันเองนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเราไม่ชอบนะคะ38เพราะว่างวดก่อนมันออก83มาแล้วนะคะ ก็เลยไม่ชอบเลยตัดทิ้งไปนะคะ ก็เลยไม่โชคดีนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้ก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ คุณลุงก็ฝันได้แม่นมากค่ะ ท่านผู้ชม แล้วก็ ของสาวลับแลนะคะ สาวลับแล อันนี้จะเป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปแรกไม่เข้านะคะ คลิปที่สองเลขสามตัวนะคะ เข้าเลขวิ่งนะคะ วิ่ง7ก็เข้านะคะ ก็เกือบจะได้สามตัวนะคะ4 7 2 3 3ตัวมันออก372นะคะ ท่านผู้ชมก็น่าเสียดายมากๆนะคะ สูตร3ตัวตรงของสาวลับแลนะคะ ท่านผู้ชมเข้าเลขวิ่งนะคะ และก็เฉียดเม็ดเดียวนะคะสำหรับ3ตัวตรงนะคะ งวดนี้ก็จะตามต่อให้นะคะ ท่านผู้ชมเฉียดชิวมากๆนะคะ น่าเสียดายนะคะ และก็ตัวเลขของปู่ขอนแก่นนะคะ เลขของปู่ขอนแก่นแอดก็นำเสนอในโค้งสุดท้ายนะคะ ท่านผู้ชมมาสรุปในโค้งสุดท้ายนะคะ เลขของปู่ก็เข้าจริงๆในงวดนี้นะคะ เลขปู่เลขสูตรมี2มี26มี27 28นะคะ ก็เข้า2772นะคะ ท่านผู้ชมเลขฝันไม่เข้านะคะ เลขฝันหลุดนะคะ แล้วก็หวยเจ้าอาวาสนะคะ ก็เข้าเลขท้ายนะคะ เลขท้ายหรือเลขหน้านี่แหละค่ะ206นะคะ ก็น่าเสียดายมากๆนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ งวดนี้ก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะสำหรับสูตรของปู่ขอนแก่นนะคะ ท่านผู้ชม เลขสังขะนะคะ เป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ซึ่งแอดก็นำเสนอไปแล้วเมื่อวานนะคะ วันที่16นะคะ ท่านผู้ชมคุณพี่ก็แบ่งปันมาเป็นงวดแรกนะคะ ตัวเลขก็เข้าเต็มๆเลขวิ่งนะคะ เพราะว่าเลขวิ่งแค่ตัวเดียวนะคะ เลขวิ่งให้เม็ดเดียวนะคะ ท่านผู้ชม7ตัวเดียวนะคะ ก็เข้าวิ่ง7บนนะคะ ท่านผู้ชมก็สุดยอดมากนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แล้วก็3ตัว2ตัวนะคะ2ตัวก็หลุดนะคะ เฉียดเม็ดเดียวนะคะ ให้73ออก72นะคะ สูตรนี้ก็เฉียดชิวมากๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็น่าติดตามนะคะ เพราะว่าเลขวิ่งก็น้อยชุดนะคะสำหรับ FC ท่านใดที่ชอบวิ่งนะคะ ก็ห้ามพลาดสูตรนี้นะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าแม่นเหมือนกันนะคะ ให้มางวดแรกก็เข้าเลขวิ่งนะคะ ตัวจับคู่ก็เฉียดนะคะ ท่านผู้ชม ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ เพราะว่าเลขวิ่งน้อยชุดนะคะ ท่านผู้ชม วิ่งบนให้7ตัวเดียว วิ่งล่างให้4นะคะ วิ่งล่างก็หลุดนะคะ แต่ก็เข้าวิ่งบนนะคะ ท่านผู้ชมก็น่าติดตามมากเหมือนกันสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็หลายๆสูตรที่แอดนำเสนอมานะคะ เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ทราบว่า FC ท่านใดโชคดีกันบ้างไหมคะ แอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่โชคดีนะคะ และก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะ งวดนี้ก็จะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชม ยังไงก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะนำเสนอสูตรเลขลับนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรนี้เดินดีมากนะคะ เข้ามา4งวดติดๆนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ